สิ้นสุดมหากรรมความเกลือนะครับเรียกได้ว่าตายเกือบพังใจเกือบวายกับตู้ที่มันเข้ามาแบบถาโถมตอนนี้เรามาสรุปกันสักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างใน patch เซิร์ฟเวอร์ไทยในปัจจุบันและเส้นทางต่อจากนี้เราจะเจออะไรกันบ้างและต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปลองพูดคุยกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับเป็นการเรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยไม่ใช่เดือนฉลองตรุษจีนแต่มันเป็นเดือนฉลองความเกลือนะครับจารโดนการันตีทุกตู้ครับเรียกได้ว่าทุกตู้ทุกเซิร์ฟโดนการันตีไปนะครับแต่ว่าก็สามารถปิด job ทุกอย่างในเดือนนี้ได้นะครับเรียกได้ว่าหมดเนื้อหมดตัวเพชรเหลือพันหนึ่งตัวในตัวเนี่ยมีอยู่หนึ่งใบครับนี่คือสิ่งทุกคนเห็นนี่ไม่ใช่ภาพตัดต่อนะครับนี่คือภาพจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับช่อง WineNight Gamer ของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเดือนนี้มหากาพย์จารแจ็คสี่ร้อยปรากฏมาอย่าง สี่ห้า ภาคนะครับเรียกได้ว่าเป็น the movie ที่ไม่เกิดขึ้นในการเล่นเกมนี้มาเกือบเกือบสามปีนะโอ้โหเรียกว่าเป็นเดือนที่มหากรรมความแบบ ตะบี้ตะบานการใช้ตั๋วแล้วก็การใช้ดวงอย่างมหาศาลมากๆนะครับเหลือตั๋วอยู่แค่หนึ่งใบมีตั๋วใบเดียวครับผมรู้ว่าตู้อะไรมาต่อจากนี้เนี่ยจะทำอะไรไงได้เนี่ยเพชรก็ไม่มีเหลือพันเดียวเพิ่งฟื้นมาเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าในเดือนนี้เนี่ยมันเข้าทั้งตัวหลงหลงนะครับกายแท้หลงหลงนะครับกระดูกขาวฟิวชั่นมังกรขาวแล้วก็จะเป็นในส่วนของแหวนต้นไม้นะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่เข้าทุกอย่างมหาศาลแต่ว่าจารปิด job ได้หมดเลยครับจารปิดสามารถปิด job ได้หมดเลยแต่ว่าก็แลกกับการที่ ดองตั๋วเอาไว้ดองเศษทองเอาไว้นี่คือนี่คือข้อดีครับข้อดีที่จารเนี่ยเตรียมเนื้อเตรียมตัวเอาไว้ก่อนจารเตรียมเนื้อเตรียมตัวไว้ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้มันจะเล่นแง่เล่นง่ามกับเราก็ได้จารเลยดองตั๋วดองเศษเอาไว้ตั๋วจารมีประมาณเจ็ดร้อยกว่าใบนะเบ็ดเสร็จเดือนนี้เดือนเดียวนะครับทุกตู้ที่เปิดของไทยนะเฉพาะของไทยเวียดไทยแลนด์เวียดนามของเรานะครับจารเปิดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ใบโดยประมาณรวมตั๋วฟรีที่ได้เป็นไอ้นั่นด้วยตั๋วจำกัดเวลาจากตู้ด้วยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าใบครับ หนึ่งพันห้าร้อย ใบได้เลยที่เปิดไปนะครับเล่นเอาซะแบบน่วมเลยครับน่วมจริงๆนะครับอันนี้ยังไม่รวมกับที่เราจะต้องเปิดจิตน้องแล้วก็เปิดหากายแท้น้องที่มา เสริมอีกนะอันนี้แบบเขาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มให้เราจริงๆนะครับใครเนี่ยได้อะไรยังไงหรือว่าดวงเกลือดวงดีอะไรยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะอย่างที่บอกว่ารอบนี้ประเทศไทยเล่นเราแสบมากๆครับเล่นเอาซะเราแสบแขนแสบผิวกันเลยนะเรียกได้ว่าเกลือแล้วเกลืออีกและแถมยังรัดตู้นู้นตู้นี้เข้ามาอีกนะครับและไม่มีการแจ้งด้วยรวมถึงปัญหาการบั๊กที่เกิดขึ้นซึ่งโอ้โหเรียกได้ว่าทีมงานคนโดนด่าแบบถล่มทลายซึ่งหนึ่งในนั้นจารเองก็อยากด่ามากๆเลย จารก็ส่ง เอฟ ซี ไป น้องๆมีโดนอะไรกันอยู่แล้วเขาก็จะโพสต์เออเขาเรียกว่าอะไรนะส่งคำถาม ticker ticket นะครับ ticket อะไร ticket อ่าสอบถามไปอยู่แล้วนะมันเกิดปัญหาแบบนี้มันต้องแก้ให้ไวนะครับจริงๆเนี่ย ถ้าเขาแก้ปัญหาได้ดีได้ไวและเหมาะสมอ่ะคนเล่นเขาอยากเล่นอยู่แล้วนะครับเกมเราอ่ะ นะเกมนี้มันเอาจริงๆมันก็เล่นได้เรื่อยๆครับเล่นได้เรื่อยๆแค่ <clears throat> มันติดเรื่อง เขาเรียกว่าข้อมูลข่าวสารกับการ service ประชาสัมพันธ์ของเขาอ่ะการดูแล service มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้เราก็ขอพูดกันแบบตรงๆนะครับขอพูดแบบตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยเพราะว่ามันเห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเวลาแก้ปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆแบบมัน มันเห็นอยู่ว่าปัญหามันคืออะไรแต่ว่าการแก้ปัญหามันทั้งช้าทั้งไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมาะจริงๆกับการแก้ครับมันต้องมีคนท้วงเยอะมีคนแบบแบบพิมพ์ไปด่าเยอะอะไรเงี้ยมันถึงจะมีการแก้ปัญหาที่แบบตรงจุดสักทีอะครับเออนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเดือนนี้เนี่ยจารย์ก็ได้มาทั้งตัวกายแท้กระดูกฟิวชั่นสองปีที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้มานะครับกระดูกฟิวชั่นสองปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ work สึคุงมากนะก็จัดมาเต็มทุกอย่างนะครับขามังกรขาวนะครับก็สามร้อยเก้าสิบนะอ่าทางด้านของหลงหลงก็จัดไปเลยหกร้อยยี่สิบใบได้ตัวเดียวที่เหลือเนี่ยไปลุ้นตู้ rate กับใช้เศษที่ดองเอาไว้นะครับเรียกว่าใช้แต้มบุญที่เรามีนั่นแหละนะแล้วก็ส่วนของอ่าแหวนต้นไม้นะครับก็ได้ครบมานะส่วนแหวนที่เขาเรียกว่าที่ได้มาฟรีเนี่ยมันก็เป็นแหวนแหวนเกินด้วยซ้ำเพราะจารย์ สละเพชรไปเปิดกล่องกล่องไอ้กล่องลุงนะครับซึ่งเปลืองมากๆเลยมันความจริงมันไม่จำเป็นที่ต้องเปิดกล่องลุงด้วยซ้ำบางบางดอกนะอืมเสียดายเลยครับถ้ารู้ว่าเขาจะชดเชยด้วยแหวนต้นไม้จริงๆเนี่ยบางทีเก็บตังอ่าเก็บเพชรที่ไปเปิดเอาแหวนจากกล่องลุงสองวงอะครับเบ็ดเสร็จมันเปลืองมากนะสิบสองวงสิบสองอ่าสิบสองการันตีอะครับสองรอบก็ยี่สิบสี่อะเบ็ดเสร็จอันนั้นเพชรประมาณสี่ห้าพันเลยมั้งใช่ปะถ้าอาจารย์จะไม่ผิดความจริงไม่ต้องไปเปิดก็ได้คือเขาควรประกาศชัดเจนว่าเกิดปัญหาเนี้ยหลังจากจบกิจกรรมชดเชยสองวงประกาศเลยประกาศเลยครับให้เรารู้ว่าเราต้องเตรียมเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วเสร็จเสร็จแบบนี้แหวนต้นไม้เกินมาก็เดี๋ยวค่อยไปทำอีกวงหนึ่งนะครับก็เปลืองเพชรไปความจริงเพชรมันไม่น่าหมดเยอะขนาดนั้นนะครับอืมก็เป็นเรื่องของแบบข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆที่เขาไม่ได้ค่อยได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็ด้วยใน patch ปัจจุบันเนี่ยจะมีการ rotate เปลี่ยนเล่นทางด้านของหกปีก เอส พี ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อตอบรับทางหน้าของ Artifact ที่เข้ามาทุกคนน่าจะได้เห็นอยู่แล้วครับว่าตอนนี้ Artifact ทูตสวรรค์เนี่ยได้เอามาขาย นะครับและขายแพงกว่าเซิร์ฟนอกด้วยนะ บรรลัยจริงๆขายแพงกว่าหกร้อยเพชรอะพันสองแปดสิบเซิร์ฟไทยขายพันแปดแปดสิบมั้งนะครับด้วยความจริงเนี่ยมันจะควบคู่กับกิจกรรมมาแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเอาอาวุธมาขายก่อนซึ่งจางก็ไม่แน่ใจว่าทำไมทำไมเขาทำอย่างนั้นนะเขาเอาอาวุธมาขายก่อนด้วยด้วย patch ด้วยมั้งเขาเลยเอามาขายเพราะว่าหกปีกมันต้องเล่นกับหลงหลงแล้วเขาเห็นว่าเอ้ยหกปีกมันต้องมี artifact เขาเลยเอา artifact มาก่อนแต่ว่าในกิจกรรมอ่ะมันยังมาไม่ได้ถ้ามากิจกรรมด้วยเนี่ยกูด่าจริงนะกูด่าเลยนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ย แบบไม่ไม่สามารถ rotate ของในการเปิดตัวละครได้ไหวครับเพราะว่า artifact อันเนี้ยเผลอๆไปเสร็จเนี่ยอาจจะต้องเปิดประมาณสามร้อยด้วยซ้ำ มันจะมี skin หกปีกร่างทองอ่ะหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วเซิร์ฟนอกจันเปิดได้มา skin หกปีกที่เป็นหกปีกสีทองๆเลยอ่ะร่างโกเซนนะครับสวยมากๆอันนั้นการันตีสี่ร้อยแต่ความจริงอ่ะสิ่งที่เราต้องการจากตู้อ่ะคืออันนี้พวกนี้ครับ พวกที่เป็นของ artifact ที่เอามาประดับน้องนะครับคือด้วยความที่ถ้าหากว่าเรามีของครบเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้น ต่อ stack ซึ่งมันแรงมากๆครับแถมเพิ่ม damage ตะวัน สี่สิบห้า ชั้นนะครับและได้รับ damage เพิ่มขึ้นตามต่อเนื่องถาวรสองอ่าเขาเรียกว่าสองเท่าจากเดิมด้วย มันเป็นอ่าอัคคีตะวันเป็นอะไรที่ ทำให้หกปีกอะ ทิ้งห่างจากกระบี่โดยสิ้นเชิง แล้วก็ในอนาคตยังจะมีการ buff อีกนะ buff อาวุธชิ้นนี้ให้ดีขึ้นอีกนะครับก็คือทำให้มันยิ่ง stack โหดและแรงเพิ่มมากกว่านี้อีกอันนี้จะเป็นเพียงแค่แบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเดี๋ยวอนาคตเขา buff เพิ่มให้หกปีกมันเก่งขึ้นนะครับจริงๆอ่ะปั้นหกปีกไว้เป็นตัวละครที่ไม่ ไม่ต้องเสียดายในตอนหลังไม่ต้องเสียใจในตอนหลังนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวในการสุ่ม อุปกรณ์ นะครับคือส่วนขวาเนี่ยแลกได้ส่วนขวาแลกได้สองชิ้นเนี่ยแลกได้แล้วก็อันนี้ต้องสุ่มจากตู้อันนี้ก็ตู้ความจริงอันเนี้ยมีจากกิจฉลองครบรอบสองปีด้วยแต่อย่าเพิ่งไปคาดหวังอันนี้จะบอกเลยว่าอย่าไปคาดหวังกับเซิร์ฟเวอร์ไทย อย่าไปคาดหวังเลยว่าเอ้ยมันต้องมีแน่นอนมันต้องมาให้สุ่มแน่นอนมันต้องมีในจุดพลุเพื่อเอาแหวนไอ้นั่นน่ะแหวนมดมันจะมีไอ้นี้ให้ด้วยจะได้มาสามอันนะเซิร์ฟเวอร์ไอเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันน่ะได้มา สามสี่ อันแหละลูกบัตรคิวเนี่ย แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่แน่ไม่นอนครับเพราะของรางวัลหลายๆอย่างเราเห็นแล้วว่ามันไม่เหมือนกันเลยและมันไม่เหมือนกันและแถมของรางวัลยังกากกว่าด้วยนะครับคือแบบไอ้แค่เพิ่งเปิด คือแบบใจไม่ปั้มเอาซะเลยครับอันนี้จันบอกไว้ก่อนนะเรื่องการชดเชยอีกหนึ่งอย่างเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันชดเชยแหวนแหวนแบบถ้าพูดเป็นแหวนต้นไม้ชดเชยเจ็ดวงเพชรอีก ห้าพันสองร้อย เพชร แบบชดเชยแบบไอ้เหี้ยเป็นกอบเป็นกำอ่ะชดชดเชยแบบชดเชยจริงๆอะครับคือ ของแค่นั้นอะมันไม่ทำให้เกมอะมันมันตายหรอกนะครับเอาพูดตรงๆนะมันทำให้ผู้เล่นอะแบบเอ้ยเออเห็นว่าเวลามีปัญหาจริงคุณแก้ไขได้ตรงจุดคุณตอบแทนการแบบที่ผู้เล่นเสียความรู้สึกได้ดีจริงๆอะไม่ใช่แบบเพชร เพชรแบบหกหกหกอะไรเงี้ยแบบเพชรนิดเนิดนิดหน่อยครับทั้งนั้นที่ผู้เล่นอ่ะเปิดเปิดกันไปเยอะมหาศาลมากๆแล้วไม่มีการแบบการแก้ไขที่มันตรงจุดจริงๆอ่ะไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการบ่น นะแต่อยากให้แบบถ้าอยากให้ผู้เล่นเขาเล่นจริงๆนะ ผู้เล่นอยากเล่นอยู่แล้วเกมอ่ะเอาจริงๆว่าเล่นแบบได้เรื่อยๆครับเกมนี้มันไม่ใช่แบบจะแบบจดจ่ออยู่เกมนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆ ถ้าคุณ service ดีคุณแบบดูแลเกมดีๆแล้วแบบเวลาคุณแบบผิดพลาดอ่ะมันคือความผิดพลาดของคุณน่ะ คุณแบบตอบแทนให้เราเห็นแบบเป็นเป็นแบบเป็นเนื้อเป็นหนังแบบจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่น้ำอะครับที่แบบเออเกิดจากความผิดพลาดนั่นนี่นี่นั่นคุณไม่สนใจครับเพราะว่ามันมันคือความผิดที่คุณแบบ patch ไม่ดีอะไรเงี้ยครับอืมแต่ว่าหลายๆส่วนเขาก็ดีอยู่นะเรื่องการแบบตอบคำถามคำถามเขาตอบไวนะ service เขาก็ดีก็มีในส่วนดีแล้วก็ส่วนที่มันอ่าเขาเรียกว่าที่ทำให้เราแบบอยากให้มันเขาแบบปรับปรับหน่อยนะครับเพราะว่าผู้เล่นเนี่ย จะได้เล่นอยู่กับเกมได้นานๆครับอืมจางเองก็อยากเล่นเกมนี้เป็นนานๆแล้วล่ะเล่นไปเรื่อยๆรอลุ้นตัวใหม่ๆอะไรตัวใหม่ๆไปเรื่อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในตู้นี้เราอาจจะต้องเก็บสำรองเอาไว้สามร้อยใบซึ่งตอนนี้จะมีอยู่ใบเดียว ในตู้จะต้องเปลืองเงินเปิดอีกแน่นอนเปลืองเพชรอีกแน่นอนนะครับก็อันนี้สำหรับตู้ Artifact นะครับแล้วก็ตัวละครใหม่น่าจะเป็นต้าหมิงซึ่งต้าหมิงจันข้ามอาจารย์บอกไว้ก่อนนะครับอาจารย์ไม่เปิดเลยเผลอๆอาจารย์จะไม่เปิดสักใบด้วยเพราะว่ามันมีโอกาสที่ปีปีตง เอส พี จะ rerun นะครับซึ่งถ้านับน้ำหนักอ่าเขาเรียกว่าทำทำแบบ ไทม์ไลน์นะครับตัวต่อไปที่จะ rerun คือปีปีตงนะครับและอาจารย์คิดว่าไม่น่าจะข้าม และมาพร้อมกับกระดูกแขนฟิวชั่นซึ่งกระดูกแขนฟิวชั่นของปีปีตงเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์การใช้งานมากๆนะครับเห็นปะบัญชาแต่ละแต่ละ stack ของเขาอะ เมื่อสี่ครั้งแล้วอะ damage สุดท้ายที่เกิดจาก ฝ่ายเราเนี่ยทำความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกครั้งที่ใช้บัญชาหรือว่าประกาศสิทธิ์ทำให้ damage ที่เราได้รับจากศัตรูแบบสุ่มนะครับเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถซ้อนทับได้สูงสุด สิบสอง ชั้น สิบสอง สาม สี่สิบแปด สี่ร้อยแปดสิบ ชั้นนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มความบาดเจ็บข้างต้นขีดจำกัดจำกัด damage จะได้รับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันมันแรงมากๆครับในชิ้นที่เป็นชิ้นเนี้ยคือจริงๆอ่ะชิ้นเนี้ยมันดีกว่าขามังกรขาวซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเป็น stack ที่มันมันมันแรงกว่าเยอะครับแต่ว่าขาหกขามังกรขาวถ้าได้มาก็ถือว่า boost ได้ดียิ่ง damage ยิ่งเยอะมันยิ่งเป็นผลในการ boost ได้สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยตู้เนี้ยจารย์คิดว่าการันตีสี่ร้อยอยู่แล้วครับกระดูกฟิวชั่นส่วนใหญ่การันตีสี่ร้อยที่เป็น เอส พี อ่ะ ไม่รู้ว่าจะการันตีหรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงว่าให้เลือก artifact ทูตสวรรค์จารย์อาจจะแบบเอาแค่ของอะแต่ว่าไม่เอา skin เพราะว่าอยากได้ของมากกว่าเดี๋ยวรอ skin ที่มาเป็นอ่าหกปีกสองใจที่มาในอนาคตที่จารย์สุ่มได้เอาดีกว่าอืมเพราะว่าจะต้องวางแผนเอาของดีกว่า skin ไม่ได้ช่วยเพิ่มพลังช่วยเพิ่มพลังใจในการเล่นก็จริงแต่ว่ามันต้องแบ่งหน่อยเพราะว่าตอนนี้เราหมดไปเยอะมากครับอ่ะจริงๆอ่ะถ้าใจจารนะจารเองอ่ะไม่ได้อยากให้ตัวอ่าปีปีตงอ่ะมันไปเข้าเดือนเมษาเพราะว่าถ้ามันไปชนกับเซียนต้าหลิวอ่ะอ้วกแตก นะครับเข้าก่อนเลยก็ได้ครับแต่ว่าช่วงเซียนต้าหลิวเนี่ยมันจะมีกิจสองปีก็อาจจะแบบมีตั๋วมาช่วยเสริมมันก็ดีในมันก็มีข้อดีข้อเสียว่ามันเข้าตอนนั้นอ่ะแต่จารคิดว่าถ้าเข้าเดือนมีนาช่วงสักกลางๆเดือนอะไรเงี้ย น่าจะยังพอแบบ พอคุยกันได้พอคุยกันได้ว่ามันกำลังแบบ ไม่เลวร้ายจนเกินไปแต่ว่า ถ้ามันไปเข้าในเดือนแบบ ท้ายๆเลยหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยครับมัน มันหนัก มันหนักหนักมากสำหรับผู้เล่นนะครับยังไงก็ต้องแบบวางวงวางแผนนะในเดือนหน้านี้เนี่ยก็อยากจะเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าทุกคนเนี่ยอยากจำศีลอยากแบบเก็บหอมออมริบทั้งเพชรทั้งตั๋วกันเอาไว้สำหรับเซียนต้าหลิวนะครับอยากแบบเออเอาที่ตัวเอง safe นะครับแต่ว่าอาจารย์บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครคิดว่าเปิดไม่ได้ไม่ต้องเปิดนะถ้าใครคิดว่าเปิดไม่ได้เอาแค่กายแท้ก็พอ เปิดแค่แบบเอาแบบหอมปากหอมคอกายแท้แล้วเก็บตั๋วไปไปเปิดตัวละครอย่างเซียนต้าหลิวเป็นตัวละครหนึ่งตัวมันยังดีกว่ากระดูกฟิวชั่นครับเซียนต้าหลิวมันเป็นตัวละครที่จำเป็นในทีมมันจะได้มีเกรดเล่นมี stack ในการเล่นดีขึ้นนะครับถ้าไม่ถ้าใครไม่คิดว่ามันจะแบบจะเปิดได้ครับเอาแค่กายแท้ได้จากการแลกเหรียญก็ก็แทบจะเพียงพอนะครับเอาที่ตัวเองไหวอ่ะอืมอยากแนะนำว่าตรงนั้นน่าจะเหมาะกว่านะครับประมาณนี้สำหรับในส่วนของณตอนนี้ในแพทปัจจุบันที่เราอาจจะต้อง เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจนะครับเซียนต้าหลิวมาเดือนเมษาโดยประมาณถ้าหากว่าไม่ได้ข้ามหรือว่ารัดมาก่อนเดือนเมษาก็กำลังดีนะเพราะว่ามาสองปีแล้วมีเพชรจากกิจสองปีมีกิจกรรมสองปี แต่ว่าอย่าลืมว่ากิจกรรมสองปีมาพร้อมกับแหวนมดซึ่งแหวนมดเราก็อาจจะต้องเปลืองเยอะกันอีกหน่อยนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้ครับมาพูดคุยกันเล่นๆนะครับหลายคนก็น่าจะเจอกันไปหนักมากๆนะไม่ต้องคิดมากเลยจานการันตีเกือบทุกตู้ครับสามร้อยเก้าสิบ up up สี่ร้อยทุกตู้เลยนะไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยนะครับอยู่ด้วยกันเล่นกันด้วยกันหนุกๆเฮฮาปาจิงโกะของเราต่อไปนะครับก็ประมาณนี้
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องเกลือๆแบบนี้นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นช่องเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องที่ชื่อจารแจ็คสี่ร้อยด้วยนะครับ ไงก็ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไปด้วยนะครับเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไม่ต้องห่วงเรื่องการดูฟันโดนแบนแน่นอนไม่มีครับไม่มีการดึงแน่นอนเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนพาณิชย์อย่างถูกต้องนะครับแล้วเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราเนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆเลยสำหรับคลิปนี้จารเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ